โค้งโค้งเมื่อกี้แล้วโค้งนี้
แมคโครแล้ว
หม้องโค้งโค้งแปลว่าเขาเจ้าบ่ให้ที่
โอ้แมคโครหัวสั่นคือกัน ตู้มันใหญ่หากมันยาว
พอๆกับยูคาเนี่ย
อืมก็ว่าอย่างวัดมันแน่นกว่าอยู่ข้าง ปล่อยมันเน่าอีกเนี่ยเนาะใบ ไว้เจ้า
ต้นนั้น
งัด
บักนัด อืม
มันเป็นหัวมันก็ใหญ่เติบอยู่เดะหลายเติบอยู่เดะนั่น อยากแม่นเบิด เขาเจ้าคือหาได้ดีแท้ ซุมเราล่ะ ใน อันนี้เขาเจ้าจับไว้แต่สมัยนั้นมั้งสมัยข้อยยังเป็นหนุ่มอยู่นี่ เขาเจ้าจับไว้ สมัยเราเว้ยเนี่ยเขาเจ้าจับจอง
อืม เบิ่งแหน่ต้นทุเรียนต้นบักสูงหนึ่ง พู้น
เขามาเฮ็ดอยู่นั่นน่ะ
อยู่สูงสูงพู้น
แถวนี้มันเพื่อ
นี่น่ะเบิดตั้งรกเขาเจ้าบ่ทันได้เก็บอยู่
อืม
อันนี้เบิดแล้วนี่ จนสิเบิดเนาะ พันธุ์มันจะเบิดแล้ว
พูดแล้ว
อู้ยต้นมังคุดดกว่าซั้น
นี่
พู้นน่ะบักเงาะแหม
อ้าโธ่
อืม
แถวพุทธแถวชุมพร
สิมาลักบักเงาะ
เขาชุมพร หลายครับบัดนี้
อือ ต้นทุเรียน ปาล์มเขาเจ้า
นี่ที่แรกเขาว่าต้นบักทุเรียนมันสิเป็นแบบนี้เตี้ยๆจั่งซี้ ข้อยนึกว่ามันสิเป็นเรือนร่างแบบนี้เนี่ย
นี่แล้ว มันก็สิสิเที่ยงนี่ล่ะที่แรก
เออ ข้อยเข้าใจว่าจั่งซี้
เนี่ยจังซี้
บัดแล้วมาเบิ่งแท้แท้โธ่มันบ่แม่นเดะบ่แบบนี้ กิ่งออกมาเลย
เราเราตัดปลายไปเรื่อยนะ
อืม
มันแตกว่ามันสูง
เห็นแล้วเจ้าก็ตัดเอาให้มันจับ
นี่เขาตัดแล้วนี่
อืมตัด
ตัดไปแล้วนี่ตัดทุเรียนไปแล้ว
อืม
เห็นแต่เสียบจ้องไว้สิ
พู้นเดะ อยู่บ้านเขาเจ้าพู้นตั้งบักดกหนึ่ง
นี่เบิ่งรอบ
อืม
นี่เห็นบ่นี่บักดกหนึ่งพู้นล่ะ
อืม
บ้านนี้เขาเจ้าบ่มีพ่อหม้ายวะ
ตอนมา ตอนมามันบ่เป็น อย่างไร
ถ้าพ่อใหญ่จ้อยไปฝากติ
เออ
เขาเจ้าเอาปุ๋ยยายไว้บ่นี่ติ ปุ๋ยขี้งัว
ให้ ให้พ่อใหญ่จ่อยมา อั่น หัดตัดทุเรียนจัก ปีหนึ่ง
ดินเรามันต้องปรับปรุงใหม่
อันนั้นก็ทุเรียนเดะนี่รู้ไหม
เบิ่งแหน่พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ ยังดกดกอยู่ยังตั้งบักดกอยู่
นั่นน่ะ ทุเรียน
สวนทุเรียน สวนทุเรียนเขาเจ้า
ทุเรียนสวนปาล์ม
สวนทุเรียนก็สวนทุเรียนเนาะ มีแต่ทุเรียน
อืมเบื่อแล้วก็จะเบื่อหมดแล้ว
ฝั่งหนึ่งปาล์ม ฝั่งหนึ่งทุเรียน
พู้นน่ะพู้นบักดกหนึ่งพู้นน่ะ
เขาเจ้าปลูก
อันนี้ก็สวนยาง
มีแต่ซุมเรานั่นล่ะ
กำลังหามเลย
เบื่อ ซุมเรายังห้าม
ทางปาก ปาก
โอ้มาโลดกูบ่ทันได้ฮอดบ้าน
ป่าปาล์ม สวนปาล์ม
เอาหยัง
อิหยังล่ะนี่ มาบัดหน้าก็ซื้อช้อนมาให้เขาเจ้าแหน่ ช้อน
ขับรถอยู่ขับรถอยู่ อ่าโอเคโอเค ไปทางไหนล่ะ แม่
แม่ง
ฮะ
ทางพ่อเหรอ
ทางขวา
พวกกระทำตาถามมึง
<laughs> อันว่าน่าคือหลาย
พ่อเข้าเซเว่นแหน่
เนี่ย
เข้าเซเว่นก็ไปเข้าปั๊มรถเป็นหยัง
อ้า
ไปซื้ออิหยังมาข้าวน้ำก็กินแล้ว ขนมอยู่ในนี่ก็มีดิ
ไปปั๊มไปปั๊มเทื่อเดียวโลด
เออ ปั๊มเทื่อเดียว
อืม
ปั๊มคาเทคบ่มีเดะ
สิได้ไปแวะอาอยู่แกงแวะอะไรบ่อะไรบ่
ปั๊มทางหน้าพู้นล่ะ ปั๊มเรื่อยเรื่อยพู้นล่ะ
ไปแวะอานะมันที่นี่ ที่ซ่า ว่าแวะอาก็บ่ได้อยู่รถ
เราก็นำป้าย นี่ตั่ว
บ๊ายบาย เด้อ ประเทศระนอง
ใช่แล้ว
พู้นภูเขา
อืม บ๊ายบายประเทศระนองเด้อ
เออ
กลับบ้านเดินทางปลอดภัย พี่บ่สู้ออกมาฮอดพี่บ่
นี่ล่ะ
พ่อไปทางพู้นมั่ว
ฮะ
นี่จั่งซี้
โอ้ย ไปนี่ล่ะ
เฮ้ย
อย่าบอกเพิ่นทั่วทีปหลายเว้ย
อย่าเว้ามั่วเลยเถาะ
แยกกันเอา
เพิ่นเพิ่นก็สิหามาใกล้ใกล้
สับสนอลเวงสิไกลไปหน้า
อืม ทางนั้นไปกลับรถไปหาแม่มึงตั่ว
โรงเรียนนี้มีแค่ ม. สาม
โอ้ เมียสิได้ลงมาเรียนพี้แล้ว ม. สี่ ต่อไปบัดมาหาผัวทางพี้พร้อม
ม. สี่ต้องไปเรียนอีกอำเภอหนึ่ง
อยู่นี่บ่
คนละอำเภอ
เอ้ยมาเรียนนำแม่มึงเลยบาด
ต้องไป
ไกลไปหน้า
นี้ หัดขี่มอไซค์ไปโรงเรียนเองแล้วบัดนี้
เราสินั่งรถตู้
บ่
เดือนหนึ่งคันต้องจ่ายเขาแปดร้อย
เพราะว่าเลาเก่งเติบ
ที่เป็น
สวนทุเรียน
ที่เป็นร้อยไร่แล้ว
อืมเขาเก่งเติบอยู่เลาจับได้
เรา สู้สู้ผู้เดียวแบ่งให้ลูกสาวไปเลยเนี่ย
เหรอ
เออ
ลูกสาวมันบ่ต้องนวลน่ะ
ลูกสาวตำรวจที่ผู้ที่ไปต่อย
เออลูกสาวมาต่อยมังคุดใส่เราน่ะ
เออ
กับลูกชายมันน่ะ
ไอ้นั่นมันกดพี่ชายพี่ชายโอเค
เออ
บ่
ผู้พี่สาวโอเค
นี่นะ
ต่อยมังคุดใส่เราใส่เราน่ะ
อืม
สิชื่อเมย์คือหนูอะ
ผู้หญิง
กับแฟนเพิ่นบ่
เออเออก็เลี้ยง
คนอ้วนอ้วนนุ่งเสื้อสีส้มส้มหั้นบ่
แม่น
เออ
ลูกสาวเพิ่นแม่นบ่นี่
สาวใหญ่
แม่น
สาวลูกชาย
เอ้าคนที่ยืนอยู่หั้นบ่ได้ใส่หยังหั้นแม่นบ่แม่นบ่ซั้น
ผู้ใด
เออ